สวัสดีค่ะ นูนาแฟมิลี่นะคะ วันนี้ก็พามาเลี้ยงวัว เลี้ยงวัวที่ทุ่งนา
เออครับครับครับไหนเนี่ย
ช่วงเย็นๆอากาศดีมาก
เราเรา ไม่แค่แล้วมันเอ็ดหนอ
ไม่เย็นเท่าไหร่เนาะ บ่าย สองโมงกว่า พาวัวที่คลอดได้เดือนหนึ่ง มาเลี้ยงกับฝูงเขา กับ แม่พลอย ตัวผอม ที่เอาไปตัดหญ้าให้เขากิน ก็ได้ดีขึ้น เขาก็กินหญ้านะ แต่ว่า เป็นเพราะอะไรเพราะเขาไม่อ้วนอ่ะ กินหญ้ากินก็ปล่อยเขาก็กินทั้งวัน ดูมาสองวันแล้ว ปล่อยให้เขากินเขาก็กินทั้งวัน แต่ว่าไม่มี น้ำมีนวล เหมือนที่ เขาบอกกันน่ะ เขาบอกว่าผิดกระบูน ให้ฉีดยาแต่ยังไม่ได้ฉีด ก็แค่ให้เขากินยาบำรุง แล้วก็ ตอนแรกๆน่ะ เอาเข้ามาปล่อยทุ่งนา เขาจะไม่ค่อยกินหญ้าที่ทุ่งนา เขาจะยืนอยู่ ตัวอื่นก็กินแต่เขาไม่กิน เขาก็เดิน แล้วก็ยืน เหมือนกับ เป็นไข้หรือเป็นอะไรไม่รู้ แต่ว่าก็ไม่ได้ พาไปหาหมอ ก็เอาไปกลับไปบ้านแล้วก็ไป ตัดหญ้าให้เขากิน บดหญ้าให้เขากิน ค่อยยังชั่ว ก็เลยเอา เอามาที่ทุ่งนา เพิ่งเอามาเมื่อเช้า ดู ดูตั้งแต่เช้า เขาก็กินหญ้า กินหญ้าทั้งวัน จะรอดูอีกสองสามวัน สองสามวันถ้าเกิดว่า ถ้ากินหญ้าแบบนี้เขาก็ น่าจะอ้วนขึ้นแหละ นู่น นู่น ตัวนู่น นู่น ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ